สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธี กู้ Facebook นะครับ ที่ Facebook ถูกแฮกหรือว่าเปลี่ยนอีเมลไปแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาใน แอป Google นะครับ ก็คือ แอป Google Chrome นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ในช่องค้นหาเลย ตัวนี้นะครับ iCard Login Facebook นะครับ อันนี้ผมเคย ตัวนี้ คือตัวนี้ผมได้เคยลองกู้แล้วนะครับ มันใช้ได้จริง คือ Facebook ผมโดนแฮ็กไปแล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนอีเมล ผมก็เลย ลองใช้ตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ พิมพ์ไปตามนี้เลยครับ iCard Login Facebook นะครับ จากนั้น ก็จะเจอแถบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ iCard Login Facebook แล้วระบบก็จะแจ้งขึ้นมานะครับ ฉันไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ แล้วก็จะมีชื่อและนามสกุล อีเมลบัญชี ชื่อ Facebook นะครับ แล้วก็อีเมลที่ติดต่อได้ ก็จะมีชื่อนี่คือชื่อที่เราตั้งใน Facebook นะครับ ไม่ใช่ชื่อจริงเรานะ ตัวนี้ เป็นชื่อที่เราตั้งใน Facebook นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ พิมพ์ในช่องมาเลย พิมพ์เข้าไปในช่องนี้เลย แล้วก็อีเมลที่เราสมัคร Facebook นะครับ ที่เราจำได้ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยตรงนี้ ถ้าเราจำไม่ได้ตรงนี้เราก็ใส่เบอร์โทร ที่เราจำได้ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ อีเมลที่ติดต่อ ตัวนี้ให้เรา ไปสมัคร Gmail หรืออีเมลใหม่นะครับ เพื่อที่จะมากรอกในนี้ ให้ Facebook ติดต่อเราได้นะครับ อีเมลตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ ให้เราไปสมัครอีเมลหรือว่า Gmail ใหม่ขึ้นมา แล้วก็มากรอกใส่ตรงนี้นะครับ พอเรากรอกเสร็จ ครบหมดทุกอย่างแล้วเรากดส่งนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมแค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ กรอกให้ครบตามนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ3ช่องนะครับ ชื่อ Facebook แล้วก็อีเมลหรือว่าเบอร์โทรที่เราจำได้ แล้วก็อีเมลที่เราไปสมัครมาใหม่นะครับหรือว่า Gmail ที่สมัครใหม่ เรากดส่งไป ให้ Facebook นะครับแล้ว Facebook เขาจะตอบ อีเมลกลับมา ในช่อง นี้ในอีเมลตัวนี้ที่เราส่งไป เขาจะตอบกลับมาให้เรา แล้วก็ส่งรหัสกลับมาให้เราเราก็กรอกไปตามที่เขาส่งมาให้นะครับ แล้วก็ไปแก้รหัส Facebook ของเรา ให้เราจำได้เราก็จะสามารถใช้งานได้นะครับใช้เวลาประมาณ ถ้าเร็วสุดก็ประมาณ2วันนะครับ2วัน3วัน4วันแล้วแต่นะครับ Facebook ก็จะส่งมาให้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูครับ นี่นะครับ Facebook ก็จะส่งกลับมาให้ ตามนี้นะครับ Facebook ก็ส่งมาให้เราก็กรอกตามที่เขาแนะนำนะครับแล้วก็เขาจะมีรหัสมาให้ เราก็กรอกรหัสเข้าไปพอกรอกรหัสเข้าไปเราก็สามารถเข้าไปเปลี่ยน ไอ้ password ของเราแล้วก็ ลบอีเมล ที่ว่าเขาแฮ็กของเราไปแล้วก็เบอร์โทรออกแล้วก็กรอกอีเมลเราเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็เบอร์โทรเข้าไปใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้ Facebook ของเราได้ต่อไปนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ลอง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่า ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับอันนี้คือเป็นวิธีที่ เราโดนแฮ็กแล้วก็เขาเปลี่ยนเมลเปลี่ยนเบอร์โทร เราไม่สามารถจะให้ส่ง OTP มาที่เมล หรือส่ง OTP มาที่เบอร์โทรได้นะครับ อันนี้คือ แล้วก็อีกแบบคือ เรายังจำเบอร์โทรได้จำเมลได้แต่เราจำรหัสผ่านไม่ได้อันนั้นจะง่ายนะครับแต่อันนี้ เราต้องส่งไป ให้ Facebook เราก็จะส่งรหัสกลับมานะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ